สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อคือเก่าเหมือนเดิม อันนี้ ใบชะพูพี่น้องเอ๋ย ก็สิมีโหระพา นะคะ มีแตงมี หน่อไม้ต้ม ยำข้าวปุ้นพี่น้องจ้าของ สาวเฉิม ขอบคุณพี่แก้วคนสวยเด้อปีใหม่ปีเก่า บ่ลืมน้อง <laughs> ส่งมาให้ก่อนปีใหม่พุ่นละจ้ะแต่ว่าก็กินทันได้เบิด ยำใส่หมูยอ เหนียวนุ่มแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่จะเป็น ข้าวกล้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นข้าวกล้อง บอกกับจิบ่ถืออย่างนี้ก็ได้ ลายนี่พี่น้อง ห่อหนึ่ง แซ่ ประมาณ15 นาที น้ำเดือดถิ่มลง เบิ้งเส้น เหนียวนุ่มก็พอ อันนี้เป็นโหระพา หลังบ้าน นับเข้าใกล้ๆ5 นิ้วเลยเด้อ ใส่ส้อมใส่ตะเกียบ แล้วแต่พี่น้องจ้า ถนัดยังไงแซ่บยังไงก็กินไปนะคะ หมูยอเจ้านี่เจ้าประจำ แซ่บคัก พริกนี่ใส่หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ลิ้นชา ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป น้ำมะขามเปียก มะนาว <coughs> มะนาว <laughs> พี่น้อง มันจะเหนียวนุ่มดีๆ พี่น้องจ้า เส้น เบิ่งก่อนนะบัดเนี่ย เอาส้อมมาขวดกัน ต้มขึ้น ต้มไข่ไว้แล้วลืมมาที่เนี่ย ทั้งกินทั้งไห้ เผ็ด เขามาแดงดาด ปิดประตูบ่ทันจ้ะ แมงวัน ย้านสมัครเด้อพี่น้อง เห็นนั่นเขาเจ้ากิน รูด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 เข้าไป ถ้าแม่นออกไปเฮ็ดข้างนอกพี่น้องเอ้ย ถังขยะ ใกล้ห้องยายหนิง มันหลายๆ กว่าหมู่ เวลาเฮ็ดกับข้าว มันจะมาตอมเต็มพี่น้อง คักกว่ายามบักม่วงบ้านเฮา อ๋อ เป็นไดแน่เนาะพี่น้องต่างประเทศ สถานการณ์โควิด บ้านเฮาก็เริ่มดีขึ้นพี่น้องจ้ะ ระยอง บ้านฉาง ตลาดยายหนิง เปิดได้จักมื้อแล้วเนาะ 3-4 มื้อเนี่ย เข้มงวดการไปการมา เข้มงวดในการย่างในตลาด วัดไข้แล้ว ล้างมือบัดทีนี้ มีแอลกอฮอล์ล้าง ลงชื่อเขียนเบอร์โทร พี่น้องเอ้ย พ่อค้าแม่ขายก็บ่ได้เต็มบ่ได้หลายคือเก่า เพราะหยังพี่น้อง แถวมาบตาพุด ปลวกแดง พ่อค้าแม่ค้าอยู่พุ้นก็บ่ได้มาเด้อจ้ะ มีแต่อยู่ในบ้านฉางนี่ ลงทะเบียนแล้วก็มาขายได้ แต่ว่า รอหยังดีขึ้นพุ้นละ คนที่อยู่ปลวกแดงอยู่แถวมาบตาพุดก็สิได้มา รอเบิ่งพี่น้องจ้ะ หลาย ห่อเดียวพี่น้องจ้ะ กินสองคนพอดี เห็นคุณค่าของอาหาร กินไม่หมดก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ กินอิ่มแล้ว เวลาหิว กินต่อพี่น้อง เสียดายคือกัน หมูยอกะแท่งบักใหญ่เนาะ ข้าวปุ้นสาวเฉิม พี่แก้วส่งมาให้ ขอบคุณเด้อจ้าพี่ เหลือก็บ่หลายห่อพี่น้องจ้ะ ไว้ถ้าลวกกินแบบนี้ล่ะ เฮ็ดน้ำยาแหน่ แล้วก็หิวๆ มันก็แซ่บไปเบิด เหยาะใส่น้ำปลาร้า เช้ากินมันก็แซ่บเนาะ เผ็ด น้ำตาแตกเลยเด้อมัน ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์เด้อจ้าพี่น้องจ้า ติดตามรับชมยายหนิง ติชมได้พี่น้องจ้า ปรับปรุงได้กะค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อบางทีกะออเจาะสินตรงนี้พี่น้อง ก็คือจั่งที่บอกนั่นล่ะเนาะ กินแล้วก็ออกไปขายของทำมาหากินนะคะ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์พี่น้องค่ะ ลาพี่ลาน้องจ้า สวัสดีค่ะ